สวัสดีครับ น้ำท่วมเหนือ เหนือน้ำท่วม คือน้ำจิต ความร่วมมือในน้ำมิตรที่แข็งขัน ภัยน้ำท่วมสะท้อนภาพอเนกอนันต์ ต่างร่วมกันช่วยกันทุกชั้นชน เดินดาหน้าฝ่าน้ำข้ามทุกทิศ จะไม่นิ่งดูดายให้สับสน ต่างให้เกียรติศักดิ์ศรีกับทุกคน ลืมตำแหน่งถอนหัวโขนคนเท่ากัน ภัยน้ำป่าพัดมาหน้าอนาถ แรงเกินคาดเกินหมายกระทันหัน ด้วยแรงใจสายใยสายสัมพันธ์ สามัคคีสมานฉันท์แบ่งกันทำ ที่มีแรงใช้แรงอย่างแข็งขัน ที่มีทุนผลักดันหนุนกระหน่ำ ที่จัดหาเดินหน้าหาเป็นกอบกำ นี่คือความทรงจำที่ตราตรึง ทุกภาคส่วนล้วนเทใจไปช่วยเหลือ ต่างอบเอื้อเพื่อจัดสรรปันจนถึง หลายๆคนขอร่วมบ้างสักครั้งหนึ่ง ขอเป็นหนึ่งในคนไทยที่ใจดี กราบขอพรคุณพระศรีรัตนตรัย ขอได้โปรดเอื้ออวยชัยให้สุขศรี ขอพี่น้องร่วมแรงใจในครั้งนี้ สุขสวัสดิ์พิพัฒน์ศรีทวีชัย ทุกบุญธรรมนำกุศลเป็นผลส่ง ให้ทุกคนมั่นคงสุขสดใส ให้ชีวิตเจริญสุขตลอดไป อุดมโชคเจริญชัยนิรันดร์เทอญ ทุกชีวิตถูกกำหนดให้เกิดมา ด้วยเพราะกฎแห่งกรรม ส่วนชีวิตจะดีชั่วสูงต่ำ ย่อมขึ้นอยู่ที่ใจของแต่ละคนเป็นผู้กำหนดนะครับ